อะไร ใครมาตามตูดแบบนี้เข้าห้องน้ำเนี่ยฮะมันเป็นยังไง เอ้ยเน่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  มันเป็นยังไงมันรอข้างนอกไม่ได้เลยใช่ไหม ฮะ มันต้องมาเฝ้าเลยใช่ไหม
เอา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 
เอาอะไร มันเปิดไม่ได้อย่าไปเล่นของป๊าป้านะ ฮะ อาการมันเป็นยังไงไหนบอกมาม่าสิ บอกมาม่าสิอาการมันเป็นยังไง อย่ามาเฝ้ายังกระดอกกระเดียแท้ ฉันเข้าห้องน้ำก็มาเฝ้าฉัน ฮะ อาการเป็นไง อาการเป็นยังไงอาการนะฮะ บอกแม่ดู คือเดี๋ยวมานั่งเฝ้าคักแน่แท้
Nine.
เน่จังไดมาเฝ้าปะนี่เฝ้าเอายัง ฮะ
One, two.
บ่แม่บ่เอาเอาไว้คือเก่า